สวัสดีครับเพื่อนๆชาว YouTube นะครับวันนี้ก็มาแนะนำนะครับการเลือกซื้อสายพ่นนะครับประเภทไหนบ้างนะครับสายพ่นยานะครับ3ชั้น5ชั้น7ชั้นที่เขาโฆษณากันอยู่นะครับเลือกซื้อแบบไหนให้ถูกใจถูก ตรงตามปกนะครับตรงตามแรงดันที่เราอยากได้นะครับประหยัด งบประมาณในการย้ำสายพ่นนะครับประหยัดงบประมาณในการซื้อนะครับซื้อครั้งเดียวนะครับจบหรือว่าจะซื้อหลายๆครั้งหรือว่าจะซื้อไปย้ำสายไปนะครับก็ประมาณนี้ครับ3ชั้นนะครับอันนี้จะเป็นสายพ่นยาขนาด3ชั้นที่ตักได้แบบ โอ้ ไม่ดีครับไม่โอเคครับมันแตกง่ายนะผมโจมตีนะผมขายอยู่เองนะไม่ดีนะนี่ครับ เนี่ยตักแบบประเภทนี้ครับอันนี้สายสีเขียวนี่ก็จะตักแบบประเภทที่1ครับเนี่ยประเภทที่1นะครับ และไอ้สายสีส้มๆหรือว่าสีน้ำตาลสีน้ำเงินสีทองอะไรประมาณนี้เขาจะตักแบบนี้ผมแกะมาหมดแล้วเนี่ยตักแบบนี้เลยแบบที่3นะครับ นะครับ แล้วมันจะทนแรงดันได้ไงครับแล้วก็ขายราคาแพงด้วยนะบางเจ้าก็แพงครับนี่ นะครับแนะนำนะเนี่ยสำหรับตัวเนี้ยนะไอตัวสีเทาเนี่ยหอยอะไรนะยี่ห้อนะไดโน่นะ เนี่ยนี่ตักแบบนี้เลยครับแบบที่2นะเนี่ย แบบที่2อันนี้ชั้นเต็มนะครับแล้วก็รูน้ำแบบใหญ่มากนะ ขออนุญาตนะครับมือสกปรกมากผมติดงานซ่อมอยู่เมื่อกี้ก็เลยมาทำรีวิวแป๊บเดียวนะครับ เนี่ยสายนี้ครับซื้อแล้วคุ้มนะครับโดน เสียดสีกับดินเวลาเราลากสายเสียดสีกับดินผ่านได้ผ่าน PVC ชั้นแรกไปทะลุนะครับเจอสายอ๋อเจอสายก็ลากไปเสียดสีไปอ๋อเจอ PVC สีแดงนะครับ เจอ PVC สีแดงนะครับลากสายไปเจอแรงดันไปด้วยในเครื่องนะครับแล้วก็สายสะบัดด้วยอ้าวผ่าน PVC สีแดงก็ไปเจอได้ครับ พอไปเจอได้เสร็จปั๊บกว่าจะทะลุนะครับเจอตัวสีเขียว PVC สีเขียวนะครับจบใช้งานได้นานแล้วก็หลายปีด้วยนะครับถ้าเป็นตัวนี้นะครับ แล้วก็ พื้นฐานทั่วไปก็มันมีหลายยี่ห้อนะผมก็ไม่ได้เน้นขายเลยแล้วผมก็ขายแค่ยี่ห้อที่ผมรู้นะขายเป็น10 กว่าปีแล้ว ยี่ห้อที่ผมรู้ก็เนี่ย ก็เป็นไม่ใช่นะครับ อันนี้แบบนี้ผมไม่ได้เน้นขายแล้วนะครับแล้วก็มาขายตัวแบบเนี้ยแน่เลยต้องเอาแบบนี้ครับสายพ่นอ่ะนี่ครับ นี่ครับต้องเอากันอย่างนี้ครับต้องซื้อที่ตักได้แบบได้มาตรฐานหน่อยตักแบบเกรดที่2อ่ะโอเคใช้งานได้ดีนะครับ เนี่ยครับ5 ดาวครับ ทนแรงดันสูงนะครับ70ไป15 บาทผมเคยเจอมาแล้วครับไม่แตกนะครับ แล้วก็ลูกค้ายังเอาไปซื้อแบบเอาไปเปิดอะไรคาแคร์นะครับซื้อสายตัวนี้ไป20 เมตร นานมากนะครับทีนี้เราไม่ต้องเลือกยี่ห้อนะครับลูกค้าไม่ต้องเลือกพวกยี่ห้ออย่าไปเลือกนะครับเราเลือกที่เนี่ยเลือกที่เราดูอะ เราดูผิวเขารู้ว่าดูผิวดูการผลิตดูวัสดุนะครับว่ามันเกรด A เกรด B เกรดล่างหรือว่าเกรด อะไรก็แล้วแต่นะครับเราดูผิวก็ดูไม่ต้องไปดูยี่ห้อเหนื่อยนะครับ การเลือกซื้อสายนะครับแล้วก็สายเดี๋ยวนี้ในท้องตลาดมันจะออกแบบมารูปแบบเล็กๆครับ เนี่ยถ้าดูดีๆนะมันจะเล็กมากนะ เนี่ยครับ เล็กมาก นะครับ คนละไซส์กันเลยนะ ไซส์นี้กับไซส์นี้นะครับ ห่างกันนะครับ แต่ระบุ5ชั้นด้วยนะครับบางยี่ห้อก็ระบุ5ชั้นเฉยเลย จริงๆ2ชั้นนะผมว่านะเนี่ยครับมันก็แค่ PVC 2ชั้นแล้วก็ได้แบบตักแบบง่ายๆนะแตกง่ายนะ PVC เกรดล่างนะครับ ทีนี้เพื่อนๆเลือกซื้อเอาดีๆนะครับพวกสายพ่นนะครับมันจะเป็นปัญหานะทีหลังเวลาเราใช้งานนะพอเจอสายแตก สายระเบิดนะครับแล้วมาเจองานที่หนักๆมันลากไปถูมากับ บางทีพื้นที่แต่ละพื้นที่มันไม่เหมือนกันนะครับ ก็ เลือกกันเอาเองนะครับก็มารีวิวเรื่องสายแค่นี้นะครับก็มาแนะนำนะครับถ้าเป็นผมนะผมจะเลือกตัวนี้ครับสายพ่นนะครับมันจะเข้ากับแรงดันตัวเครื่องอะไรมันไม่โหลดนะครับตัวเครื่องไม่โหลดด้วยนะครับโอเคครับสนใจก็ติดต่อมาที่เพจร้านป.เกษตรรุ่งเรืองนะครับ 0916439355 นะครับ 0916439355 นะครับสวัสดีครับ